เอาเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาเจอกับช่องอิ่มเพื่อนพาว
และ
และ
พาวพาวกับอิ่มเพื่อนออก้าค่ะ
ชื่อยาวจริงๆชื่อยาวจริงๆไปนู่นไปนี่ไปนั่น
แล้วเธอไปไหนแล้วเนี่ย มาเข้าบ้านกัน
นี่คือบ้านของพวกเราเหรอ
ประเด็นผู้ชมงงไหมเนี่ยว่าพวกเราไปสร้างบ้านกันแต่ตอนตอนนี้ ดีบ้านพวกเราก็สูงใหญ่ใหญ่โตเอ๊ะบันไดย้ายที่อีกแล้ว เก็บเงินแป๊บหนึ่ง จากนั้นเราก็จะไป ซื้อของข้างบนนะคะ
โอเค lucky block พวกเรายังไม่มาเลย
เออ lucky block เมื่อไหร่จะมาเนี่ย มา
โอ้โหว้าวว้าวว้าว
มันมีกี่ชั้นก็ไม่รู้นะคะ เมื่อกี้เล่นเกือบจะจบแล้ว
ว้าว
ว้าวว้าย
ทำไมไม่ไม่ขึ้นบันไดบ้านเธอเนี่ย
ไปหาชุดบริษัทนี่ก่อน บริสุทธิ์เอ้า มาจากไหนเนี่ย
ทำไมเธอ
เนี่ย อยู่บนสายพานเลย
บ้านเธออยู่นู่นบ้านเราอยู่นี่
เอาใส่เสื้อหน่อย
มันมีกี่ชั้นกันแน่ตกลง
ขึ้นชั้นใหม่กัน โอ้ สุดยอด นี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะ ดูดิ
เนี่ยกลับบ้าน
โจ
จูจู ใส่ชุดบริษัท
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ได้มาอัดเยอะนะคะ เพราะว่าเพื่อนจะกลับบ้านแล้ว bye bye ค่ะทุกคนแล้วเลยอิ่มอยู่ไหนมา bye พร้อมกันเร็วมา bye ข้างบน
บาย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 
มา bye ข้างบนก่อนปะ
บายบาย
เออเออ bye